สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับวันนี้มี test เครื่องลับดอก end mill นะครับ รับได้ตั้งแต่3ถึง14 มิลนะครับดอก collet ที่แถมมานะครับก็จะมี4 6 8 10นะครับ10ก็คือตัวนี้นะครับที่เราจะ test แล้วก็12 14นะครับ วันนี้มีส่งเครื่องลับดอก end mill 2เครื่องนะครับอีกเครื่องหนึ่ง test ไว้แล้วนะครับแพ็คเรียบร้อย รอส่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป test เครื่องกันเลยนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ดอกนี้นะครับเป็นดอก end mill ที่เราจะใช้รับนะครับเป็นดอก10 มิล นะครับใช้งานมาแล้วนะครับเป็นดอกคาร์บาย อันดับแรกนะครับ เอา ตัว ชุดดอก collet นะครับเอามาใส่ก่อนนะครับมันจะมี วง แหวนนะครับแล้วก็ใส่ดอก collet เข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยชุดบล็อกด้านหน้านะครับ ขันล็อก เมื่อขันใกล้ถึงแล้วนะครับใส่ดอก end mill เข้าไปนะครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ชุดดอก end mill ชุดนี้นะครับเอาไป set tool เดี๋ยวเราไปดูการ set tool ต่อเลยนะครับ การ set tool นะครับง่ายๆนะครับเอาชุด collet ที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปตรงๆเลยนะครับให้เลขหนึ่งนะครับตรงกระเดือยก่อนนะครับแล้วก็หมุนไปในทิศทาง ตามเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็เอาดอก end mill ดอกนี้นะครับกดลงไปชน stopper แบบนี้นะครับเมื่อชน stopper เสร็จแล้วเนี่ยให้เราหมุนดอก end mill นะครับมาชิดกับ stopper ด้านข้างฝั่งนี้นะครับตัว ประคอง stopper ตัวนี้นะครับสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับให้เราปรับไปชนดอก end mill ก่อนนะครับแล้วเราค่อยปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วเราก็หมุนนะครับหมุนดอก end mill ไปชิด stopper นะครับหมุนตัวล็อกไปชิด stopper ไปชิดเดือยฝั่งนี้นะครับของ stopper อีกฝั่งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็ปรับขันล็อกได้เลย นะครับใช้มือเดียวนะครับง่ายมาก เมื่อขันล็อกเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ set tool เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ set tool เสร็จแล้ว นี่ จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเราจะเอา tool ตัวนี้ ไปลับต่อนะครับทีนี้เราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเปิดเครื่อง นะครับเสร็จแล้วเราก็ ใส่ดอก end mill เข้าไปในช่องล็อกของมันนะครับให้ลิ่มนะครับตรงกระเดือยพอดีนะครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับทีละฟัน1ฟัน จนหมดเสียงนะครับแล้วก็2ฟัน แล้วก็3ฟันนะครับไปเรื่อยๆจนครบ4ฟันนะครับ จนครบ4ฟันถ้าไม่แน่ใจนะครับเราก็ อีกรอบนึงนะครับทวนอีกรอบนึงหมุนไปเรื่อยๆนะครับเมื่อครบ4ฟันแล้วนะครับมันก็จะได้ฟันหลบหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฟันหลบหลัง อันนี้คือฟันหลบหลังของดอกเอ็นมิลนะครับพอได้ฟันหลบหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปใส่ฟันหลบแรก ช่องถัดไปนะครับเอา ร่องริมตรงนี้นะครับให้ตรงกับเดือยตัวนี้นะครับใส่เข้าไปได้เลยครับฟันไหนก่อนก็ได้4ฟัน ฟัน2ฟัน3ฟัน4ฟันนะครับ จะทวนอีกก็ได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็สุดพอดีอยู่แล้วนะครับ4ฟัน ทีนี้เราก็กลับมาดู4ฟันนะครับมุมหลบแรกนะครับ เสร็จแล้วมุมหลบแรกมาดูมุมหลบแรกกันนะครับผมเอาให้ดูเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วขนานตั้งฉากพอดีเป๊ะเลยนะครับสวยงามต่อไปเราก็เอาไปผ่านะครับเราได้4ฟันแล้ว เห็นไหมครับสวยงามมากนะครับตัวนี้ฟันขนานกันแน่นอนครับเดี๋ยวเราเอาไปผ่าต่อแล้วก็ใช้งานได้แล้วครับแต่จริงๆถ้าลูกค้าต้องการใช้งานก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเราจะผ่าฟันที่1กับฟันที่4ให้ตรงกันก่อนนะครับแล้วก็สวมเข้าไป ผ่าเข้าไปได้เลยครับหมุนได้เลยฟันที่1แล้วก็ฟันที่4เอ้ยฟันที่1กับฟันที่3นะครับขอโทษทีฟันที่1กับฟันที่3เพราะมันฟันตรงข้ามกันนะครับ1กับ3ทีนี้ส่วนฟันที่2กับฟันที่4เนี่ยเราก็ผ่าแค่นิดเดียวพอ นะครับเพื่อให้มันหลบมุมเฉยๆนะครับเสร็จแล้วเรามาดูมุมผ่ากันนะครับมุมผ่ากัน เป็นไงครับสวยงาม พร้อมใช้แล้วนะครับตัวนี้พร้อมใช้แล้ว โอเคเกิน5นาทีแล้วนะครับวิดีโอทางไลน์เนี่ยเราส่งให้ลูกค้าดูได้แค่5นาทีพร้อมใช้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ